สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปแล้วนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย หลาย ๆ ท่านอาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับรถ เช่นที่ปัดน้ำฝนครับ วันนี้ผมมีสินค้าดี ๆ มานำเสนอครับ ไปดูกันเลยครับ ที่ปัดน้ำฝนมิชลิน รุ่น Hydro Aid เป็นที่ปัดน้ำฝนนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ออกแบบในรูปของ Smart Flex ทำให้ก้านปัดน้ำฝนปรับเข้ากับกระจกรถของท่านได้ตลอดแนว ไม่ทำให้เกิดรอยบนกระจก และไม่เกิดเสียงในเวลาใช้งาน ช่วยให้สามารถมองเห็นทิวทัศน์ข้างหน้าได้ชัดเจน มีระบบ Easy Lock ที่ติดตั้งได้ง่าย ฝาปิดแข็งแรง ยืดหยุ่น ช่วยปกป้องตัวปัดน้ำฝนในระดับสูงสุด มีการออกแบบด้วย Smart Hinge คือการสัมผัสกระจกรถได้อย่างดีเยี่ยม ใช้สปริงช่วยในการปัดน้ำฝน ด้วยแบรนด์ของมิชลินเอง ขอให้ท่านมั่นใจได้ว่า จะได้รับสินค้าที่คุ้มค่าที่สุด หาซื้อได้จากตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ขอบคุณครับ